ยำแซลมอนจ้า <laughs> พ่อใหญ่เตี้ยก็มาหาหัวแต่คนเว้ย มาเด้อจ้านี่ ได้แซลมอนสดๆ สดๆ มาจากกรุงเทพฯ เนาะค่ะ สั่งเพิ่นเอามาเนาะ มาลองกินเบิ่งว่าแบบว่า ความสดมันสิฟินสิฉ่ำปานใด อันนี้อยู่ร้อยเอ็ดเด้อนี่ค่ะ ปลาแซลมอนนี่สดมากเลยค่ะ ที่ว่าสั่งเขาเจ้ามาเนาะ เดี๋ยวสิแท็กพิกัดไว้ให้เนาะค่ะ ท่านผู้ใดอยากกิน สดฉ่ำ หวาน กระเจี๊ยบค่ะ นัวมาก กันอยู่ได้ค่ะ ยอดคะน้า สดชื่น แซลมอน สดๆ กินบ่ตา ได้ตาเรากินนำตา ได้ตาเรากินนำ ให้ตากินด้วย ขอบคุณค่ะ